มีรถไฟขบวนเล็กๆขบวนหนึ่งที่คอยวิ่งรับส่งคนไปมาทุกวัน มันหยุดทุกครั้งที่มีคนหรืออะไรมาขวางรางเลย ใส่ใจสุดๆ วันหนึ่งเจ้าของรถไฟเรียกคนขับของมัน ไปดูรถไฟขบวนใหม่ เป็นรถไฟหัวกระสุนไฮเทคสุดๆ ที่เร็ว แรง แล้วก็ใหญ่กว่าเยอะ พอรถไฟขบวนเล็กรู้เข้า มันก็รู้ตัวทันทีว่าจะโดนแทนที่คนขับเก่าของมันก็ดูเศร้าด้วย รถไฟขบวนใหม่สามารถบรรทุกคนได้เป็นพันๆคนในรอบเดียว ส่วนรถไฟขบวนเล็กก็ถูกย้ายไปใช้ขนไม้แทน แถมคนขับคนใหม่ก็โหดมากชอบเอาไม้ฟาดรถไฟตลอด แล้ววันหนึ่งสะพานข้ามแม่น้ำที่รถไฟหัวกระสุน วิ่งผ่านเกิดพังขึ้นมาทำให้รถไฟใหม่ที่บรรทุกผู้โดยสารนับพันติดอยู่กลางทางแบบไม่มีทางออกเลย จังหวะนั้นเอง คนขับเก่าของรถไฟเล็กกดแตรส่งสัญญาณ รถไฟเล็กได้ยินก็รีบพยายามสะบัดโซ่ที่ล่ามไว้ แล้ววิ่งไปสุดแรงเพื่อช่วยขบวนใหม่กับคนขับเก่าที่ติดอยู่ มันวิ่งกลับไปช่วยลากออกมา แต่มันก็แรงไม่พอ คนขับเก่าเลย ตัดสินใจใส่ถ่านหินเพิ่มให้รถไฟเล็กจนมันมีแรงมากขึ้น และสามารถช่วยทุกคนออกมาได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้น วิญญาณของรถไฟเล็กค่อยๆลอยขึ้นสู่สวรรค์ เล่าจบแล้ว แอบจุกเลยเนอะ เรื่องนี้เหมือนจะพูดถึงว่า ถึงเราจะเล็กจะเก่า หรือดูไม่มีค่าแค่ไหน ถ้าเรามีใจมีความกล้าหาญเราก็สามารถเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เศร้านิดแต่สวยงามมากเลยว่าไหม